ในมันค่อนข้างที่จะ นะครับมาจากฝาข้างเดย์ อีกใบนะครับ Nakano อาร์ โฟร์ นะครับ ใบนี้เป็นหมวกสวยมากเป็น Nakano Shuriken Green นะครับเป็นหมวกที่มี metallic ทั้งใบ มันสวยจริงนะครับสวยตั้งแต่ gen นี้แหละ ขึ้นไปยัน เจ็ด เอ็กซ์ เลย โอเคมาจ้าผ่านหนึ่งนะครับ อีกข้างผ่านหรือเปล่าดูอีกทีนี้ ถึงเราจะมีฝาข้างอีกหนึ่งชุดที่เป็นชุด spare ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะพังให้ทำให้อันนี้มันพังได้นะ เราก็ต้องถนอมไว้นะครับเพราะฝาข้างของโมเดล อาร์ อาร์ โฟร์ หายากนะ เขินเขิน ฝั่งนี้มันจะเขินเขินหน่อยดูสิ โอเค เสียงคนละเสียงกันเลยถ้าสังเกตดีๆนะ อืม เดี๋ยวขอถอดมาใหม่ก่อน โอ้เฮีย หงายด้วย แม่งหงายด้วยเป็นร้อยไหมเนี่ยอย่านะหนู เออ อันไหนที่มันแบบมันมีข้างเดียวเองก็เอาใส่ให้มันเป็นคู่ นอกนั้นเองก็เอาใส่ได้เลย นี่เมื่อกี้ลืม ความจริงมันควรจะต้องใส่แบบนี้ เหมือนเหมือนดับแต่จริงๆมันไม่ใช่ดับมันคือการให้ผมมาทำให้น้ำยา ซิลิโคนมันที่มันหล่อลื่นไว้อะครับให้มันให้มันเดินก่อนให้มันเดินให้เต็มหน้าก่อน อืมประมาณนี้จะ ได้ละ อืม ใส่แล้วเมื่อกี้มีความรู้สึกมันจะขืนๆที่ชิลอยู่นิดนึงก็เลย เอาชัวร์ ฟังเสียงฝั่งนี้นะ ไม่เหมือนกันเห็นปะ มันมีความเสื่อมที่ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น หนูเสื่อมเยอะเหรอ นี้ดีกว่าถ้าเสื่อมเยอะเอาข้างนี้เข้าก่อน อุ๊ย โหอย่าเพิ่งเข้าขนาดนั้นเลยหรอก อืม โอเค ผ่านครับจบจบ จ้ะ ฝาข้างอะไรนะครับ ดู metallic เขาดิ ดู metallic เขาดิ จ้ะเอางี้ เดี๋ยวมาดูเต็มเต็มใบกัน เสร็จจบพร้อมเปิดขายครับผม ใบนี้ เป็นงานแค่ ปรับปรุง ฟื้นฟูนะครับไม่ได้ ceramic coat ดูนะ อันนี้คือแสงธรรมชาติใบข้างหลังก็จะเปิดขายเหมือนกันแต่รอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ ไม่ได้ ceramic coat นะนี่คือความใสนะครับแล้วเราไม่ได้เอาอะไรเขาออกเยอะแลกเกอร์ใบนี้ครับเป็นแลกเกอร์อายุ สิบปีขึ้น ใบนี้สิบปีขึ้นใบนี้สิบสองปีนะครับดูนะ ดูความใสนะครับใบนี้สิบหก สิบเจ็ดปีต้องมีผมว่าสิบห้าปีต้องมีเอางี้น้องอายุสิบห้าปี นะครับ นี่คือความใสตรงนี้คือไฟส่องขัดนะครับ ยิบยับยิบยับอย่างนี้แหละนี่แหละคือนากาโนะชูริเคนครับ ชูริเคน ชูริเคนเขาต้องเบอร์นี้นะครับ แสงธรรมชาตินะจ๊ะไม่มี แอล อี ดี อัดนะ <coughs> ขออภัยครับ จ้าแสงธรรมชาตินะแสงธรรมชาตินะดูนะดูนะดูนะ อ่ะฮะ ชิลที่ผมบอกนะชิลอ่ะมันสามารถจะ จัดการมันได้นะครับให้มันใสขึ้นได้นะครับชิลนะ อ่ะมาขออภัย ฮึบ ว้าว เจอกับ แอล อี ดี แล้วเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ นะครับ <laughs> ผมจะพูดสั้นๆนะครับกับเจ้า Nakano Shuriken ใบนี้นะครับ ผมจะบอกว่า เชื่อมือผมนะครับแล้วคุณจะได้ของดี นะครับทำไมผมถึงไม่เล่นหมวก ปีใหม่ๆนะครับมันดูน่าเบื่อ มีเงินคือซื้อได้ครับ แต่ถ้าเป็นหมวกปีอย่างเงี้ยครับแล้วสภาพแบบเนี้ยครับ บางทีมีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับถ้าเขาไม่ขายอ่ะ อืมจ้ะ ใบนี้ผมว่าผมจะเปิดอยู่ประมาณสัก สามหมื่น บวกลบนะครับ ด้วย condition นะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับภายในทุกอย่างเด้งฟูนะครับแล้วดูด้านล่างดิดูนี่ดิ โหพี่พี่อยู่มาได้ยังไงก่อนนะครับอืมเราทำเป็นโปรแกรม Detailing ให้นะครับก็คือเก็บรายละเอียดทั้งใบนะครับแต่ว่าไม่ได้ coat เซรามิกแค่นั้นเองเราลงให้ด้วย soft coat นะครับ soft coat ของเราก็จะเป็น อย่างที่เราอย่างที่เราเอาขึ้นมาให้ดูตอนนั้นนะนะครับเพียบนะครับจำไม่ได้เลยว่าลงตัวไหนไปบ้างครับแต่ว่าเราเลือกแล้วนะครับเราดูแล้วเราดูแล้วว่าเขาเหมาะกับ เขาเหมาะกับเบอร์ไหนนะครับ จะ ริ้วรอยคุณดูแล้วกันว่าหมวกมันไม่ได้มี deep scratch ที่เป็น deep scratch ที่สีถลอกเลยนะครับสำหรับใบนี้นะ มีตรงนี้หน่อยนึงนะครับ หน่อยนึง เป็นเรื่องของการใช้งานครับมันต้องมีกันบ้างนะครับ อืมสวยนะครับจบสวยแน่ อือฮึ ดูรอบๆเลย ปีไหนเนี่ย ทำไมมันดูแบบ มาดูเอี่ยมจังมาดูเลี่ยมจัง ใบนี้ยังไม่รู้เรื่องของราคาขายนะแต่ลูกค้ามาเช็ค condition ในคลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้ นะ <coughs> ไม่ได้ทำอย่างเดียวคือ ceramic coat ครับเพราะว่าการ ceramic coat นะครับมัน มันก็มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะเราเลือกเซรามิกที่ดีๆให้แล้วกันแล้วก็นะครับดู condition ให้ดีระหว่างคลิปเนี้ยคุณดูได้คุณดูคุณเช็คได้เลยนะครับคุณ direct หาผมอีกก็ได้นะครับ ร้านเราอยู่ตรงโรงพยาบาลเอกชัยครับร้านเราตั้งอยู่ติดกับคุณชัยหมูกรอบเลยนะครับร้านของพี่อาร์ประสุนะมาได้เลยครับผมร้านเราอยู่ริมถนนเอกชัยเลยนะครับมาได้เลยนะครับ เอี่ยมและเลี่ยมมาก อืม ใส gloss นะครับ มากๆนะครับ มา งั้นเจ้า Arai Nakano Shuriken โมเดล อาร์ อาร์ โฟร์ ใบนี้ผมขออนุญาตปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ